Feedback ด่วนภายใน 24 ชั่วโมง เวลาที่เรามี feedback เราต้องการจะเตือนทีมงานหรือใครสักคนรอบๆตัวเรานะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีนะ มันควรจะต้องแก้ไขนะ มันกำลังสร้างความเดือดร้อน หรือมันไม่ถูกต้องอะไรบางอย่างนะคะ อย่าเก็บไว้นาน ไม่มีใครที่จะอยากจะไปบอกข่าวร้ายหรือไปเตือนใครหรอก มันยากอะมันลำบากใจในการให้ feedback อะแต่จริงๆ ถ้าเราทำงานด้วยกันและต้องการที่จะทำให้เห็นผลงานและให้เห็นผลลัพธ์นะคะ feedback สำคัญมากๆเลย มันคือ development ในทุกๆวันที่เราทำงาน ถ้าเราให้ feedback กันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอคนบางคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบหรือมันไม่ดีหรือมันไม่ถูกต้อง เราควรจะให้ feedback เมื่อไหร่มีคนถามนะบางคนบอกเก็บไว้ก่อนสักอาทิตย์หน้าค่อยบอกมัน <laughs> นะแต่จริงๆแล้วมันไกลเกินไปแล้วมันนานเกินไปค่ะ การให้ feedback เนี่ยทางทฤษฎีเขาพูดเลยว่าไม่ควรจะให้เกิน 24 ชั่วโมง เพราะถ้าเกิน 24 ชั่วโมงแล้วมันมี side effect เกิดขึ้นที่มันไม่ดีหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างแรกคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวมันก็เกิดขึ้นตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งจะมาบอก บางคนนะคะเก็บ feedback ไว้เป็นอาทิตย์เป็นเดือน การเก็บไว้นานๆแล้วเพิ่งมาบอกเขาเนี่ยหนึ่งนะมันไม่สดละแล้วเขานึกไม่ออกเขาเหมือนรู้สึกว่าคุณเก็บอะไรไว้อยู่ในใจตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งจะมาพูดถูกไหมคะ มันก็อาจจะเป็นว่าเวลาที่คุณทิ้งเอาไว้นานๆ สิ่งที่เขาทำและไม่มีใครเตือนเขาก็จะกลับขึ้นมาทำอีกทำอีกทำอีกและผลเสียก็จะเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และบางทีใหญ่กว่าที่เราคิดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ feedback นะคะ ให้ภายใน 24 ชั่วโมงดีที่สุดค่ะ